วันนี้เราจะมาพูดคุยกันในหัวข้อที่อาจจะฟังดูเป็นเรื่องลี้ลับนิด ๆ แต่จริง ๆ แล้ว มันมีความเป็นวิทยาศาสตร์ และเป็นจริงในชีวิตประจำวันของเรามาก ๆ หัวข้อที่ว่าคือ จิตใต้สำนึกกับการสร้างเงิน บางคนอาจสงสัยว่าจิตใต้สำนึกมันเกี่ยวอะไรกับการหาเงิน เรื่องเงินไม่ใช่เรื่องตัวเลขในบัญชีหรือ ไม่ใช่แค่การทำงานหนักเพื่อเก็บเงินหรอกหรือ คำตอบคือ ใช่ครับ เรื่องเงินมีตัวเลข มีการทำงาน แต่สิ่งที่ลึกไปกว่านั้นคือ วิธีคิดและโปรแกรมที่ซ่อนอยู่ในใจเรา โดยที่บางครั้งเราเองก็ไม่รู้ตัว จิตใต้สำนึกหรือ subconscious mind คือระบบปฏิบัติการลับของสมองเรา มันเก็บทุกความเชื่อ ความทรงจำ ประสบการณ์ และใช้สิ่งเหล่านี้ในการกำหนดพฤติกรรมและการตัดสินใจของเราแบบอัตโนมัติ โดยที่เราไม่ทันได้คิดด้วยซ้ำ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าในวัยเด็กคุณเคยได้ยินบ่อยๆ จากครอบครัวว่า เงินหายากนะ ต้องเก็บทุกบาททุกสตางค์ คุณอาจโตมาพร้อมกับความเชื่อว่า การหาเงินเป็นเรื่องลำบาก และนั่นทำให้คุณเลือกงานที่มั่นคงมากกว่างานที่ท้าทาย แม้รายได้สูงกว่า แต่คุณไม่กล้าเสี่ยง เพราะจิตใต้สำนึกคุณบอกว่า เงินได้มายาก อย่าเสียมันไป แต่ในอีกด้านหนึ่ง ถ้าเด็กอีกคนโตมาในบ้านที่พ่อแม่พูดเสมอว่า เงินหาได้เสมอ ขอแค่รู้จักใช้สมองและลงมือ เขาอาจโตมาเป็นคนที่กล้าลงทุนมากกว่า ไม่กลัวการเริ่มต้นธุรกิจใหม่ และมักหาทางสร้างเงินได้มากขึ้น เห็นไหมครับว่า ความแตกต่างของจิตใต้สำนึก สามารถกำหนดเส้นทางการเงินของชีวิตเราได้เลย วันนี้ผมอยากพาคุณไปสำรวจว่า จิตใต้สำนึกส่งผลต่อการสร้างเงินอย่างไร และเราจะโปรแกรมมันใหม่ให้กลายเป็นเครื่องจักรดึงดูดความมั่งคั่งได้อย่างไร ก่อนอื่นเราต้องเข้าใจว่า จิตใต้สำนึกไม่ใช่สิ่งลี้ลับ แต่เป็นเหมือนคอมพิวเตอร์ที่คอยบันทึกและประมวลผลข้อมูลจากชีวิตเรามาตลอดเวลา มันบันทึกทุกคำพูดที่เราเคยได้ยิน มันจดจำทุกความรู้สึกที่เราเคยผ่าน และมันจะใช้สิ่งเหล่านี้มาสร้างรูปแบบพฤติกรรม โดยที่เราไม่รู้ตัว นักจิตวิทยาพบว่ามากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของการตัดสินใจในชีวิตประจำวันของเรา ถูกควบคุมโดยจิตใต้สำนึก ไม่ใช่จิตสำนึกที่เราคิดได้ตรงๆ แล้วสิ่งนี้เกี่ยวกับเงินอย่างไร ก็เพราะว่าพฤติกรรมการเงินของเราส่วนใหญ่ ไม่ได้มาจากการวิเคราะห์เชิงเหตุผล แต่มาจากความเชื่อเดิมๆที่ฝังอยู่ในใจ ตัวอย่างเช่น คนที่เคยเจอครอบครัวล้มละลาย อาจโตมาพร้อมกับความกลัวการลงทุน โตขึ้นก็เลี่ยงการลงทุนทุกรูปแบบ คนที่เห็นพ่อแม่ทำธุรกิจจนรวย อาจซึมซับความเชื่อว่า การทำธุรกิจคือทางสู่ความมั่งคั่ง โตขึ้นก็กล้าเปิดกิจการเอง นี่คือเหตุผลว่าทำไมคนสองคน เริ่มจากจุดที่ใกล้เคียงกัน แต่โตไปแล้วเส้นทางการเงินต่างกันแบบฟ้ากับเหว ถ้าอยากรู้ว่าจิตใต้สำนึกของคุณกำลังโปรแกรมแบบไหนอยู่ ให้ลองสังเกตตัวเอง เวลาเจอเรื่องเงิน เช่น เวลามีเงินก้อน คุณคิดว่า เก็บไว้ดีกว่า เดี๋ยวหมด หรือเอาไปลงทุนต่อยอดให้โต เวลามีหนี้ คุณคิดว่า แย่แล้ว ฉันคงไม่มีวันหมดหนี้ หรือ นี่คือแรงผลักดันให้ฉันหารายได้เพิ่ม คำตอบเหล่านี้บอกเลยครับว่า จิตใต้สำนึกคุณถูกโปรแกรมมาแบบไหน หลายคนที่ไม่รวยสักที เพราะมี Money Block หรือกำแพงในใจ เช่น ความเชื่อว่าเงินเป็นสิ่งสกปรก คนรวยโกงแน่ ๆ ความเชื่อว่า ฉันไม่คู่ควรกับความรวย ความเชื่อว่า การหาเงินเป็นเรื่องยากเสมอ แต่คนที่รวยมักมีความเชื่ออีกแบบ เงินคือพลังงาน มันจะไหลมาหาคนที่รู้จักสร้างคุณค่า ฉันคู่ควรกับความมั่งคั่ง เพราะฉันสร้างประโยชน์ให้คนอื่น การหาเงินอาจท้าทาย แต่ไม่เคยเป็นไปไม่ได้ ความแตกต่างนี้อยู่ที่จิตใต้สำนึกล้วนๆ แล้วถ้าจิตใต้สำนึกเราตอนนี้เต็มไปด้วยความเชื่อจำกัดจะทำอย่างไรดี ข่าวดีคือ จิตใต้สำนึกเปลี่ยนได้ และนี่คือวิธีที่หลายคนที่ประสบความสำเร็จใช้กัน Affirmation การยืนยันเชิงบวก การพูดกับตัวเองทุกวัน เช่น ฉันคู่ควรกับความมั่งคั่ง เงินไหลมาหาฉันอย่างง่ายดาย ตอนแรกอาจรู้สึกแปลกๆ แต่เมื่อพูดบ่อยๆ จิตใต้สำนึกจะเริ่มรับเป็นความจริง Visualization การสร้างภาพในใจ นักกีฬาระดับโลกหลายคนใช้วิธีนี้ เช่นไมเคิลเฟลป์สว่ายน้ำพร้อมจินตนาการว่าตัวเองชนะ ในเรื่องการเงิน เราก็สามารถจินตนาการภาพตัวเองที่มีอิสระทางการเงิน บ้านที่อยากได้ ชีวิตที่อยากมี Environment สภาพแวดล้อม จิตใต้สำนึกถูกอิทธิพลจากสิ่งรอบตัว อยู่กับคนคิดลบ คุณจะคิดลบ อยู่กับคนคิดใหญ่ คุณจะคิดใหญ่ตาม Habit นิสัย นิสัยเล็กๆ เช่นการเก็บเงินวันละ หนึ่งร้อย บาท การอ่านหนังสือการเงินวันละ สิบ นาที จะโปรแกรมสมองให้คุ้นกับความมั่งคั่ง นี่คือเหตุผลว่าทำไมมหาเศรษฐีหลายคนย้ำเสมอว่า ความสำเร็จเริ่มที่ mindset ไม่ใช่เงินทุน ดังนั้นครับ จิตใต้สำนึกคือกุญแจสำคัญของการสร้างเงิน มันคือพลังที่เรามองไม่เห็น แต่คอยขับเคลื่อนทุกการตัดสินใจของเรา ถ้าคุณโปรแกรมมันด้วยความกลัว คุณจะหนีเงิน แต่ถ้าคุณโปรแกรมมันด้วยความเชื่อมั่น คุณจะดึงดูดเงินเข้ามา ผมอยากฝากประโยคนึงไว้ให้คุณครับ เงินไม่เคยเริ่มจากกระเป๋า แต่มันเริ่มจากความเชื่อที่คุณถืออยู่ในใจ และถ้าคุณเชื่อว่าตัวเองคู่ควรกับความมั่งคั่ง คุณก็จะเริ่มลงมือทำสิ่งที่พาคุณไปถึงตรงนั้น ขอบคุณที่ฟังมาจนจบครับ ถ้าคุณได้แรงบันดาลใจจาก Podcast ตอนนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดทุกตอนใหม่ๆของเรา แล้วเจอกันตอนหน้า สวัสดีครับ